เห็นพี่หมอบอกว่านกฟลามิงโกกินสาหร่ายฮีมาโตคอคคัสที่มีแอสตาแซนทีนเยอะ งี้ถ้าอยากผิวดีต้องกินนกฟลามิงโกเหรอครับพี่หมอ <gasps> ชีวิตหอสมุดแห่งชาติของฉัน หนูจะไปกินนกฟลามิงโกทำไม หนูเป็นแบกิวเหรอลูก หนูกินแซลมอนง่ายกว่าไหม มีแอสตาแซนทีนเยอะเหมือนกันครับ แต่แซลมอนแพงนะ แล้วก็ fat เยอะด้วย จริง ๆ กินแอสตาแซนทีนแบบที่เขาทำเป็นเม็ดแบบนี้ครับ ง่ายสุด กินแล้วผิวดีนะ เดี๋ยวมีวิธีตรวจผิวมาเล่าให้ฟังด้วยครับ แต่มาทบทวนกันก่อนนะว่าแอสตาแซนทีนเนี่ยมันดีกับผิวยังไง ทำไมเขาถึงได้เป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระทั้งปวงนะครับ แอสตาแซนทีนเนี่ยทำให้ผิวเราทนมลพิษ แล้วก็รังสี UV มากขึ้น ปกติเวลาที่ผิวโดนทำร้ายโดนของเสียเนี่ยเขาก็จะปล่อยอนุมูลอิสระออกมาแอสตาแซนทีนเนี่ยจะจัดการของเสียพวกนี้เรียบเลยครับ พอผิวไม่โดนของเสียเหล่านี้ทำร้าย ก็จะมีการสร้างเซลล์ใหม่และมีการสร้างคอลลาเจนที่ดีขึ้นนะครับ ผิวก็จะยืดหยุ่นชุ่มชื้น ริ้วรอยต่างๆ ก็จะลดลง แถมผิวสดใสไม่หมองคล้ำด้วยนะครับ ยิ่งถ้าทานคู่กับวิตามิน E เนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะ ทีนี้มาดูกันว่าคนที่ทานแอสตาแซนทีนอย่างสม่ำเสมอแบบพี่หมอเนี่ยพอตรวจอายุผิวออกมาจะได้เท่าไหร่นะครับ ทุกคนตรวจตาม 20 ข้อนี้เลยนะ ถ้าได้ต่ำกว่า 7 คือผิวเด็กนะครับ ผิวรอบดวงตาหมองคล้ำไม่หมอง ไม่ทาครีมกันแดดเมื่อออกแดดทาตลอด มีริ้วรอยรอบดวงตาไม่มีเลย สูบบุหรี่จัดไม่สูบครับ จุดด่างดำเพิ่มขึ้นไม่มีเลย ดื่มเหล้าอุ๊ยนิดหน่อย ผิวแห้ง น้ำหนักเกิน อุ๊ยผอมเพรียว ผิวหยาบกระด้าง นิ่มมากตอนนี้ ออกกำลังกายมากเกินความจำเป็น ก็ไม่นะ ผิวหมองดูไม่สดใส สดใสมากๆ เครียดบ่อย แน่นอน รูขุมขนบริเวณหน้าผากและรอบจมูกแลเห็นชัด หายไปเยอะมากเลยรูขุมขน นอนหลับยาก ไม่เลย มีริ้วรอยบริเวณรอบมุมปาก ไม่มี ชอบดื่มกาแฟ มากๆ ผิวหน้าขาดความกระชับก็ไม่นะ ดื่มน้ำน้อย เออนิดหน่อย เครื่องสำอางไม่ติดทน ติดครับ ชอบกินอาหารจานด่วน ชอบจริงๆ โอเค ออกมาแล้วครับได้ 6 คะแนน เห็นไหม ถ้าดูแลตัวเองดีตลอดเนี่ย มันดีกับผิวจริง ๆ นะครับ ไหนคนอื่นได้เท่าไหร่กันบ้าง ถ้ามากกว่า 15 นี่น่าเป็นห่วงแล้วนะ หาแอสตาแซนทีนมาทานกันนะครับ ได้มากสุดวันละ 12 มิลลิกรัมนะ